สัตว์ที่มีกรงเล็บที่น่ากลัวและทรงพลังที่สุดในโลก 5 อันดับ 1 ฮาร์ปี้อีเกิล ลักษณะกรงเล็บ ยาว 4 นิ้ว 10 เซนติเมตร เทียบเท่ากับกรงเล็บหมี พลังการจับ สร้างแรงกดมหาศาลถึงขั้นหักกระดูกเหยื่ออย่างลิงและสลอธ บทบาท นักล่าอันดับต้นๆแห่งป่าดิบชื้นในอเมริกากลางและใต้ 2. หมีกริซลี่ ลักษณะกรงเล็บ ยาว 4-5 นิ้ว 10-13 เซนติเมตร พลังทำลาย สามารถฆ่าเหยื่อได้ด้วยการตะปบครั้งเดียว บทบาท นักล่า และนักขุดหาตัวฉกาจในอเมริกาเหนือ 3. ไดโนเสาร์เทริซิโนซิโนไซ ลักษณะกรงเล็บ ยาวถึง 3 ฟุต 1 เมตร การใช้งาน กรงเล็บยักษ์ใหญ่ใช้ในการป้องกันตัวแม้จะเป็นไดโนเสาร์กินพืช ลักษณะเฉพาะเจ้าของกรงเล็บที่ยาวที่สุดเท่าที่โลกเคยมีมา 4. เสือโคร่งไซบีเรีย ลักษณะกรงเล็บ ยาว 4 นิ้ว 10 เซนติเมตร แหลมคมและหดเก็บได้ พลังทำลาย ตะปบและฉีกเหยื่อได้อย่างง่ายดาย บทบาท นักล่าที่ใหญ่ที่สุดในตระกูลแมว 5. นกฮูกเกรทฮอร์น ลักษณะกรงเล็บ ยาว 2 นิ้ว 5 เซนติเมตร แรงกด 500 ปอนด์ต่อตารางนิ้วใส่ การใช้งาน จับเหยื่อขนาดเล็กอย่างกระต่ายในยามค่ำคืน